สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องแม่กำไร Family นะคะ สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ กับเช้าวันจันทร์นะคะ ที่สดใสแดดจ้า กับบรรยากาศทำความสะอาดรักแม่กำไร วันนี้แดดจ้าตั้งแต่เช้าเลยนะคะนี่ ตอนนี้ก็ 7 โมงนะคะ 7 โมงนะคะ นี่ดูบรรยากาศแดด <laughs> ดูบรรยากาศแดดนะคะ เช้า 7 โมงแต่แดดจ้าเหมือนเที่ยงตรง <laughs> สุดยอดมากนะคะ แดดวันนี้สงสัยฝนน่าจะหมดแล้ว ไม่ได้ลงคลิปก็หลายวันเลยเนาะ นี่ก็มาทำคลิปนะคะ บรรยากาศกิจวัตรของเราเหมือนเดิมนะคะ กับการทำความสะอาดรัก แต่มีคนแอบขโมยสับปะรดไปซ่อนไว้บนหัวบนคอ อยากช่วยนะคะ อยากช่วยทำความสะอาด แต่ไม่มีที่เก็บ <laughs> เลยไปเก็บไว้บนคอ อยากทำความสะอาดดูเขาเดินตาม สายตาอยู่ในสายตาตลอด ใช่ไหมแม่กำไร อยู่ในสายตาตลอด อยู่ในสายตาตลอดเลย เก็บงวง ช่วยทำความสะอาดเหมือนช่วยเก็บงวง ใช่ไหมแม่กำไร เฮ้อ ทำความสะอาดหลักนะคะ ฝนไม่ตก บ้านก็จะไม่ชื้นไม่แฉะเนาะ เมื่อหลายวันก่อนฝนตก ทางด้านนี้ก็จะแฉะๆนะคะ เพราะว่าไหนจะเยี่ยวช้าง ไหนจะความชื้นนะคะ จากการฝนตกนะคะ นี่แดดเพิ่งออกได้ 2 วันเนาะ แดดจ้าๆนี่ออกได้ 2 วันนะคะ เมื่อวานก็ไม่แรงเท่าวันนี้นะคะ วันนี้นี่สุดยอดนะคะ แรงจ้ามาก เป็นกำลังใจให้กันตลอดเลยดู ดูมองตาม มองตาม มองตามเหมือนจะถามว่าเหนื่อยไหม โอ้ยตกใจ <laughs> กำลังจะฟินเลย <laughs> ตกใจเขาเดินผ่าน <laughs> โอ้ยเนาะ ถ้าเป็นตัวใหญ่แต่ใจน้อย ตกใจ ตกใจแรง หายตกใจหรือยังแม่กำไร ตกใจ ยังไม่เสร็จแม่อ้วนยังไม่เสร็จ
ถอยก่อนถอยก่อน
ไปก่อนเร็วๆขึ้นมาแล้วนะคะทีนี้
ถอย ถอย
บรรยากาศนะคะกิจวัตรนะ
ถอย
ไม่ออกหาง <laughs> ไม่ออกหาง มีน้ำหู ดูสับปะรดนะคะไม่ยอมเอาลงมา เก็บไว้ ตุนเสบียงนะคะตุนเสบียง อยู่บนหัว ตุนเสบียง ไม่มีตกด้วย ตุนเสบียงไว้กิน เวลาฝนไม่มานะตุนเสบียงไม่กินเวลาฝนไม่มา โอ้อะไรนะเวลาสับปะรดไม่มา <laughs> ตุนเสบียงไว้กิน
ถอย ถอย
คืออะไร มีกวักมีกวัก อะไรดูมันไปมองเขาอีกแล้วอะไร ไปตามเขาอีกแล้ว อยู่ไม่นิ่งนะคะต้องตามไปเรื่อยๆ อยู่ไม่นิ่ง <laughs> พร้อมสู้ครับพร้อมสู้ดูมือพร้อมสู้ <laughs> เก็บงวงครับเก็บงวงเก็บงวงงวงขวางทาง เก็บงวงงวงขวางทาง <laughs> เก็บงวง งวงขวางทาง เอา เขาจะเห็นไหม เอา เอา ซ่อนเอาไว้ เอา เอา ไม่มีตก ไม่มีตก <laughs> เอา ไม่ให้จับงวง ไม่ให้จับงวง เอา ไม่มีตกนะคะ หนู อยู่ด้านบนไม่มีตก ตุนไว้กินเวลาสับปะรดไม่มา <laughs> ไม่มีตก ดูนะคะ เรายังสู้มากนะคะ สับปะรดต้นนี้ยังสู้มาก ไม่ยอมตกเลย เอา ยืดคอแล้วเร็ว ยืดคอ ยืดคอก็ไม่ตก <laughs> ย่า แม่กำไร สับปะรดก็ใกล้แล้วนะคะ ตอนนี้สับปะรด ไม่มีตกนะคะ สับปะรด <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้เราในช่องแม่กำไรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ